Test test ประมาณนี้เปล่าวะสวัสดีครับผมอยู่กับผมฟิวนะ อย่างที่คุณเห็นกัน วันนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรโอปป้าสุดหล่อ ชื่อมัน ชื่ออะไรวะ เชี่ยลืม เปิดคลิปมาลืม The Trickster ชื่อเท่นะ The Trickster แต่ผมขอเรียกมันว่าฆาตกรสุดหล่อแล้วกัน เพราะว่าโคตรหล่อเลย หล่อที่สุดในฆาตกรเนี่ยมั้งเนี่ย ดูดิ โอ้ดิดูแต่ละตัวดิโหดๆทั้งนั้นเนี่ย มีตัวเนี้ยหล่ออยู่ตัวเนี้ยโอ้ยอด วันนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรสุดหล่อ พร้อมกับใส่ add-on สุดเทพ คือ add-on เจ้าตัวนี้ add-on เจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อปาใบมีดอะใบมีดมันอะจะกระเด็นกระดอนอะตามสิ่งของต่างๆอะประมาณ 2 ครั้ง คือเอาง่ายๆเลยครับ เมื่อเราปาแบบโดนพวกกำแพงหรืออะไรอย่างเงี้ย ใบมีดที่เราปาปกติถ้าเราปาโดนกำแพงอะใบมีดนั้นมันจะหายไปเลยต้องไหมแต่ไอเนี้ยมันจะเด้งกลับมา ไม่ใช่เด้งกลับมาหาเรานะ คือเหมือนชิ่งอะประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะปามีด ก็คือจังหวะเราถือกำมีดอะกำมีดจะไปปาเนี่ยเราจะเดินเร็วขึ้นปานกลางนะ แล้วใบมีดกระเด็นกระดอนเนี่ยเราต้องเอาควบคู่ไปกับด่านอะไรพวกคุณรู้ปะเราต้องเอาด่านนี้ไปดิครับด่านเดโมโกกอนอะ พวกคุณลองคิดสภาพนะด่านเดโมโกกอนอะเป็นด่านที่แบบว่ามีหลายห้องอะแล้วแบบหลายห้องไม่พอแม่งเป็นห้องที่แบบเหมือนแคบๆอะแล้วลองคิดสภาพถ้าเราปามีดไปอย่างเงี้ยถ้ามันเด้งกระเด็นกระดอนชิบหายไปป่วงอะมันจะเป็นยังไงวะผมอยากเห็นชิบหายเลย เราจะเอาด่านนี้ไปนะเดี๋ยวรู้เลยอะมีดเนี่ยที่กระเด็นกระดอนเนี่ยในด่านเดโมโกกอนเนี่ยจะเป็นยังไงperk ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวกั้นหน้าต่างไม่ต้องใส่ไปนะด่านเดโมหรือด็อกเตอร์กั้นหน้าต่างไม่จำเป็นต้องใส่เราจะเอาอะไรไปดีวะ เอายื้อเกมดีกว่าตะเกียงเราจะเอาตะเกียงไปนะผมจะเอาไปยื้อเกมดูดิตะเกียงพานาลูนจะไปยื้อเกมต้องยื้อไปนานๆเจอพวกนี้แม่งปั่นเร็วเกินต้องยื้อไว้เดี๋ยวแม่งเจอมีดกระเด็นกระดอนแน่ ไปลุย มาแล้วสักที ผมมั่นใจเลยว่าไงเซอร์ก็ต้องเกิดแถวนู้นไปเลยหลักจิตวิทยา นี่อ่ะมีคนปั่น นี่อ่ะมาดิ ชิงชิงโอ้โหไม่ชิงอย่างมันเลยเดี๋ยวเราเมื่อกี้ผมเห็นตัวหนึ่ง นี่อ่ะชิงโอ้โหดูชิงดิ นี่อ่ะมาดิมาดิมาดิ โอ้โหโอ้โห ชิงชิง อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่อ่ะนี่อ่ะ ชิงมันจัดเลยครับเดี๋ยวผมขอเติมมีดก่อน เฮ้ยเราจะเรียกชิงไม่ได้ดิเราต้องเรียกว่ามัน ไม่เป็นไรหรอกเรียกชิงก็ได้ไม่มีปัญหา ไปไหนเอ่ย วิ่งฉีก เอา บล็อกให้เพื่อนเหรอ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 ชิงชิง โคตรมันเลยวะ มันนี่เลยขอเด็ด แถวนี้ด้วย เราต้องหาอีกคนหนึ่งก่อนนะ อีกาบิน แถวนี้หรือเปล่า ไม่มี เอ้ามีคนช่วยว่ะ หาเลยหาก่อนหาก่อนไปไหนนะ คอเด็ด ผมจะไม่ไล่คอเด็ดนะเพราะว่ามันเป็นขามีขาแมงมุมอ่ะผมเอาตะเกียงมาด้วยเดี๋ยวมันรีบตายเดี๋ยว ไม่ได้ใช้เอ้ย ไม่อย่ามาดิ โอ้โหโหชิงมันจัด ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ยฮะไปไหนเอ่ย ชิงชิงชิง โอ้โหดูดิดูชิงดิโอ้โห เฮ้ย อะไรอะไรมารอส่องไฟเหรอมารอส่องไฟเหรอฮะ มารอส่องไฟเหรอมารอส่องไฟเหรอโอ้ยนั่งหมดพอดี ผมแขวนก่อน ไปทางนู้นหนึ่งเม็กวิ่งฉีกไปแล้ว มาช่วยได้นะมาช่วยได้นะ เม็ก อีกาวิ่งเฮ้ย เดี๋ยวก็โดนชิงหัวหงายหรอก นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ ไอ้คนมันอ่ะ ช่วยเร็วเกิน ลุงบิวโดนช่วย ทำไมรอยเท้ามัน ไม่เห็นมั้งคงไม่เห็นมั้งไม่เห็นมั้ง มาดิมาดิ มาดิชิ่ง เอาไปไหนแล้ววะ เติมก่อนเติมก่อน ผมกลับไปซ้ำก่อนดีกว่า อะไรทำอะไรเราทำอะไรเราทำอะไรหรือเปล่าเราทำอะไร โอ้โหดูชิงดิโอ้โห ขำว่ะแม่ง ขึ้นเหรอเราขึ้นเหรอ ไปไหนอะเราไปไหนอะ เราไปไหนเราไปไหน <laughs> มันดีกว่าเยอะ มานี่มานี่มานี่โหปั่นเร็วเกินเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นก่อน นี่ทำคลิปนะเว้ยใจเย็นก่อนดิอย่าเพิ่งรีบปั่นดิ โอ้โห รอยเท้าหล่อไฟ อ้าวหายไปไหนวะ ถ้าซ้ำได้รีบซ้ำนะครับเพราะว่า ปล่อยมันรอดไม่ดี สวัสดี นี่ดู มันจัดมันจัด ชิงโอ้โหโอ้โหดูใบมีด ไปไหนวะ โอ้ชิงชิง โคตรมันอะ เอาไปลองเล่นกันได้นะครับ ไอ add-on มีดกระเด็นกระดอนกับด่านจำพวกเนี้ย Demo หรือไม่ก็ด็อกเตอร์ก็ได้อะโอ้โห บอกตามตรงนะชิ่งอย่างมันอะ เดี๋ยวผมกลับไปหาเมกก่อน นี่อ่ะ ได้อีเวน ได้ห้าวนะ จะตายแล้วยังห้าวอีก นี่อ่ะชิ่งกูชิ่งกูชิ่งกูชิ่ง กูชิ่งมาดิ กระเด็นไปกระเด็นไป ขึ้นเหรอขึ้นเหรอขึ้นเหรอ อ้าวทางตันนะ ทางตันนะ ทางตันนะ มันดีจริงๆมานี่มานี่ทางหลังเปล่าไม่น่ามีหรอกโหเสาก็ไม่น่ามีด้วย ทันอยู่มั้ง ตายหนึ่งเฮ้ย แป๊บแป๊บ ฮันแน่มาดิ มาดิ เราไม่มีนี่ไหวเปล่า เราไม่มีนี่ไหวเปล่า โหนี่กู โหนี่กูทำอะไรของกูเนี่ย เราไม่มีนี่ไหวเปล่าฮะ มันชิบเป่งเลยว่ะ คอเด็ดอยู่ตรงขวามือผมนะเดี๋ยวขอ ไปแขวนก่อน ลุงบิวไปไหนวะ หายเลยนะ หายไปไหนเลยนะลุงบิวเนี่ยนะ อีกาบินเหรอ เฮ้ย รีบช่วยไปไหนวะคอเด็ด เดินหาลุงบิวไม่ทันอะไร ช่วยกันอีกอะ อ้าวผิดทาง <laughs> ผิดทาง อ้าวทำอะไรทำอะไรเราทำอะไร เราทำอะไรเปล่าชิงนะชิงนะมีกูชิงนะ กูมั่วหมดอะกูมั่วหมดอะมาดิ ไปไหนวะ นี่ไงนี่ไงหลังขาด แต่พูดถึง ลุงบิวเนี่ย หายไปเลยอะ อยู่แถวนี้เปล่าวะ ไม่มีไฟก็ไม่ปั่นกันเลยอีกาบินอีกแล้ว ช่างมันเดี๋ยวผมหาคนก่อน ไม่เจอคนเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ผิดทางกูเดินผิดทาง เดินผิดทางอีกแล้ว มาเลยมานี่มานี่ นี่ชิงช่องแชงมาชิงช่องแชงชิงช่องแชง ชิงกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนโอ้โห มันดีว่ะเอ้ย ไป ไป ผมคิดว่าเขาคงไม่น่าจะปั่นไฟแล้วแหละเงียบเลยอะแบบ มานี่มานี่หลอกไปหนึ่งเต็ป โอ้โหดู ชิงช่องแฉงชิงช่องแฉงก็บอกเลย มาดิทางตันนะทางตันนะทางตันนะ ทางตันนะทางตันนะ
Nice.
ผมยังไม่แขวนนะเดี๋ยวผมหาคนก่อนทำคลิปทั้งทีขอเก็บสีหน่อยได้ไหมวะ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ <laughs> ชิงนะ ทำไมมันชิงไปอย่างนั้นวะปลา อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วไม่รู้มันจะชิงอย่างที่ผมอยากได้วะนะ ไม่ถึง <laughs> ไม่ได้วะ โอ้โหมาดิ กูไล่เลยกูเดินไล่เลยกูเดินไล่เลย กูเดินไล่เลย โอ้โหโอ้โหกระจกแตกโอ้โหแตกกูบอกเลยแตก โอ้ไม่ดิ้นแล้วอะไม่ขัดขืนแล้วอะ เหมือนจะยอมจำนนนะ ฮะพอเด็ดมา พอเด็ดไปไหนวะ ศพกูทิ้งไว้ไหนวะเนี่ยจำที่ไม่ได้ เอาแล้วไงกูเอาแล้วไง เอ้ย ไม่เอาไม่ดี มานี่เลย เนี่ยเดี๋ยวคุณดูการปามีดดิ ดูดิ ดูดิมันชิงทั่วห้องเลยอ่ะ ดูดิโอ้โห ไม่แบบ มันอ่ะ โอ้โหมาดิ เนี่ยชิงทั่วห้องเลย30,000โอเคได้อยู่ เฮ้ย2 ขีดอีกแล้วสุดยอด สุดยอดเลยอ๋อพิมพ์ GG ก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเอาไปลองกันเล่นกันได้นะครับไอเด้งกระเด็นกระดอนกับด่านเดโมโกกอนอ่ะหรือถ้าไม่มีด่านเดโมโกกอนเอาด่านพวกด็อกเตอร์ไปก็ได้นะครับมีดแม่งก็ชิงเหมือนกันเฮ้ยจะเรียกว่าชิงไม่ได้ดิต้องเรียกว่าสะท้อนไปแล้วครับ